ค่ะ วันนี้นะคะ ป้านุ้ยก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เราจะทำแกงเห็ดนะคะ ใส่หวายนะคะ แล้วก็ใบยะนางนะคะ นี่ตำเครื่องแกงนะคะ ก็จะมีตะไคร้ หอมแดง พริกสดนะคะ แล้วตอนนี้น้ำใบยะนางก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เห็ดที่เราจะใส่นะคะ ก็จะมีเห็ดขอนขาวนะคะ เห็ดหูหนู แล้วก็อีกอันนึงเรียกว่าเห็ดอะไรนะ เห็ดลมค่ะ อยู่ตรงไหนเนาะ น่าจะตรงนี้ค่ะ ฉีกหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เห็ดกระด้างเหรอ อ๋อ เห็ดกระด้าง และอันนี้นะคะก็จะเป็นบวบนะคะ กับฟักทองนะคะ ที่เราจะใส่ลงไปด้วยนะคะ เป็นใบแมงลักนะคะ แล้วก็มีผักขะแยงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงลูกโดดนะคะ ที่เราจะเตรียมใส่หม้อต้มนะคะ อันนี้เป็นหวายนะคะ เราซื้อหวายมาแล้วเขาลอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังแช่น้ำเกลือนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ป้านุ้ยก็จะใส่เห็ดลงไป ใส่หมดสามอย่างพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเห็ดสามอย่างนะคะ เห็ดขอนขาว เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดกระด้างนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หวายลงไปด้วยเลยนะคะ โอ้ เมื่อกี้ป้านุ้ยก็ใส่ชูรสไปแล้วนะคะ ผงนัว เดี๋ยวน้ำปลาร้ายังไม่ได้ใส่ โอ้ หวายนี่ซื้อมา 100 บาทนะคะ ที่ตลาดห้วยเดื่อ อันนี้เห็ดเมื่อกี้ถ้าเราเห็นเป็นเห็ดนางรมนะคะ เอ้ย เห็ดขอนขาวอ่ะ 50 บาท ส่วนเห็ดกระด้างกับเห็ดหูหนูมาในเซ็ตพร้อมใบยะนางนะคะ ก็ 50 บาทเหมือนกัน ของป่าเขาก็ขายถูกนะคะ โอ้ย หน้าตาน่าทานเลยทีเดียว ป้านุ้ยเติมน้ำปลาร้าไป 2 ทัพพีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ฟักทองกับบวบนะคะ ป้านุ้ยชิมแล้ว ขม ขมหวาย
น้ำขมเลย
แกงเห็ดหม้อนี้นะคะ ราคาทั้งหมด 200 บาทนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้านุ้ยก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ กับลูกโดดนะคะ มีผักขะแยงแล้วก็ใบแมงลักนะคะ ใช่ ว้าว นี่นะ หวาย คนมาก ควันขึ้นเลย นี่นะคะ แกงหวายใส่เห็ดของป้านุ้ยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ป้านุ้ยจะขอตัวไปทานแกงก่อนนะคะ